สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกับพี่บิ๊ก ที ที Scooter Service อีกแล้วนะครับผม คันนี้เป็นรถรุ่น Sprint นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวปีประมาณ สองพันสิบเก้า นะครับ เดิมๆเลยเป็นสีเทาด้านลูกค้าเนี่ยอยากจะแต่งพร้อมเปลี่ยนสีเลยทุกอย่างเบื่อกับสีเดิมแล้ว ก็จัดการได้หมดนะครับ ttscooterservice วันนี้นะครับจะมาให้ดูอีกหนึ่งผลงานจากทางร้านเรานะครับ คันนี้เป็นรถรุ่น Sprint นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตัว ปีประมาณ สองพันสิบเก้า นะครับ ตัว แอล อี ดี ละคันนี้เดิมๆตอนแรกมาเนี่ยเป็นรถเดิมๆเลย สีเป็นตัว Matte Series ครับ สีเทาด้าน รถมาสภาพเดิมๆเลย ลูกค้าก็ค่อนข้างจัดเต็มโดยทีเดียวนะครับ อยากจะแต่งพร้อมเปลี่ยนสีเลย เบื่อกับสีเดิมละคันนี้อาจจะไม่ได้หวือหวากับอะไรแต่งที่มัน อลังการหรืออะไรมากมายแต่เป็นการแต่งแบบลงตัวนะครับ คันนี้ทำการเปลี่ยนโฉมใหม่หมดเลย สีเริ่มจากสีก่อนสีที่โดดเด่นเนี่ยเป็นสี ม่วงนะครับ ม่วงอันนี้ม่วงมีเหลือบนะครับ อันนี้ก็คือจะมาพูดถึงการทำสีของทาง ttscooterservice เราว่าเราก็มีบริการในจุดนี้เหมือนกันนะครับ ว่าจะเปลี่ยนสียกคันแบบนี้กับสีใหม่ หรือว่าเก็บสีเฉพาะจุดทำสีล้มมานิดหน่อยนะครับ ตั้งแต่แผลเล็กยันแผลใหญ่ นะครับ ก็จัดการได้หมดนะครับ ttscooterservice แจ้งราคาเลยก็ได้คันนี้ผมรับทำสีอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถ้วนนะครับ ระยะเวลาในการทำสีก็อยู่ประมาณ สาม สัปดาห์ถึง สี่ สัปดาห์ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่คิว อันนี้เราก็พยายามทำออกมาให้เนียนที่สุดนะครับ ลูกค้าที่ทำสีต้องรอนิดนึงนะครับ เพราะว่าการทำสีมันเป็น เรื่องของการ ต้องใช้เวลาทั้งการทำการขัดอย่างเงี้ยครับผม ในจุดอื่นๆคันนี้ได้ทำการตัดดำใหม่หมดเลยทั้งคันเป็นดำด้านนะครับ ก็เริ่มจากพวกประกับสวิตช์ดำคิ้วดำล้อเนี่ยเป็นดำเงาแข้งดำ powder coat นะครับ แล้วก็ ก้านเบรกด้านบนเนี่ยเป็น marus นะครับ สีดำ ชุดหน้าด้านล่างนะครับ เบรกเป็น Brembo นะครับปักข้างนะครับ จานขยาย สองร้อยยี่สิบสอง มิลนะครับ เป็นของ เอฟ เอ อาร์ ขาปั๊มเนี่ยเป็นโทนี่นะครับ สองร้อยยี่สิบ มิล ส่วนช่วงล่างเนี่ยโช้คเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนเป็น Öhlins นะครับ ด้านท้ายด้านหน้าเป็น บี จี เอ็ม นะครับ คันนี้ทำการจัดทรงแล้วให้รถมันเตี้ยนะครับ ขี่ง่ายนะครับ โช้ค บี จี เอ็ม เนี่ยข้อดีของมันคือปรับสูงต่ำได้นะครับ ถ้าสนใจโช้คแนวนี้สอบถามเข้ามาได้ เราจะบอกเสมอว่าเรารับจัดทรงนะครับ โช้คไม่จำเป็นต้องใส่ยี่ห้อเดียวกันหรอกครับ เรามันอยู่ที่การปรับ นะครับ การปรับการเซ็ต ยางได้ทำการเปลี่ยนใหม่ด้วยเนี่ยเป็น Pirelli เดี๋ยวคันนี้เป็น Angel Scooter นะครับชุดไฟเลี้ยวหน้าหลังและไฟท้ายนะครับก็จะเป็นของเลเวลสิบนะครับเลเวลสิบนี่เอง นะครับเบาะเป็นเบาะแต่งจากทางร้านเรานะครับ แล้วก็มีพักเท้าไล่น็อตรอบคันโลโก้ดำตะขอแขวนของพวกนี้ก็เป็นกระจุกกระจิกที่ใส่เพิ่มเข้าไป คือคันนี้เจ้าของอ่ะอยากเปลี่ยนโฉมรถเลยนะครับกลับไปสภาพนี้จำกันไม่ได้แน่นอนนะครับคันนี้ก็เลยออกมาค่อนข้างลงตัวนะครับงบประมาณก็ระดับหนึ่งนะครับของทุกอย่างเบิกใหม่หมด นะครับถ้าชอบแนวนี้สอบถามเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับพี่บิ๊กรอให้คำปรึกษาอยู่นะครับเบอร์โทรผมนะครับศูนย์ แปด หก ห้า สี่ สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับ ไลน์ แอท ที ที Scooter Service นะครับ Facebook ttscooterservice YouTube Channel นะครับ ttscooterservice ของเรามี ไอ จี ด้วยนะครับเข้าไปติดตามสอบถามกันเข้ามาได้เหมือนกันนะครับกับ ttscooterservice ก็รอดูว่า อี พี หน้าจะเป็นอะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับอยากให้รีวิวหรืออยากรู้ปัญหาอะไรสอบถามเข้ามาได้นะครับทั้งในคอมเมนต์หรือว่า inbox นะครับสอบถามกันมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจกันนะครับผมยังไงก็ยินดีนะครับอันไหนตอบได้ตอบหมดเลยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับกับผลงานของร้านเราอีกหนึ่งคันนะครับ ttscooterservice ครับสวัสดีครับ